วันนี้ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วทุกคนก็มา Wokingham นะคะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ Wokingham นะคะ ตอนเช้า คนก็จะออกมาเดินช้อปปิ้ง ตอนนี้ก็มีmarket ด้วยนะคะ คนก็ออกมาเดินช้อปปิ้ง มีอาหารขายเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งพวก vegan bread ไข่ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ
เหมือนเมืองไทยเลยนะคะ เมืองสะอาดน่าอยู่นะคะ มีคนมาร้องเพลงด้วย ดูหนาวมาก แต่พี่เขาไม่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เช้า มานั่งคุยกัน วันนี้วันหยุดแล้วก็จะไปช้อปปิ้งไปทำซื้อกับข้าวมาทำ roast dinner นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหมูหรือจ่า เพราะว่าคุณชายยังนอนอยู่เลย เพราะเมื่อคืนนี้ยาวไป ก็มีข้างนอกก็จะมีmarket นะคะ ก็มีเสียงดังนิดหน่อย วันนี้ใครทำอะไรบ้าง มานั่งคุยกัน ชีวิตของคนต่างประเทศก็จะ busy busy ตลอดเวลานะคะ เจอทำงานทำงาน ทำงาน แล้วก็วันหยุดแล้วก็หาอะไรทำ relaxing ก็ไม่พ้นการทำกับข้าวนะคะ แล้วก็จะไปช้อปปิ้งซื้อเนื้อสัตว์นะคะ มาทำ roast dinner แต่ตอนนี้เรายังอยู่ที่บ้านอยู่เลย เรายังไม่ได้ไปนะคะ ยังรอคุณชายยังนอนอยู่เลยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของคิมนะคะ เราก็มีplan ที่จะไปทำก็คือ เราจะไปช้อปปิ้งไปซื้อกับข้าวนะคะ มาทำเป็น roast dinner เป็นอาหารของคนประเทศอังกฤษนะคะ เราก็จะไปทำ roast dinner กินกัน แล้วก็จะมีทำ mix เลยนะคะ chicken ไก่ หมู เนื้อนะคะ แล้วเราก็จะไปซื้อผักแล้วเดี๋ยวคิมจะถ่ายให้ดูว่าแฟนคิมก็เป็นคนที่ทำโรตีเนอร์อร่อยมาก แต่เราก็จะไปดูกันว่าเราจะไปซื้ออะไรบ้าง ตอนนี้คิมก็จะมานั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะตอนสมัยเด็กๆ ก็จะพูดสมัยตอนคิมอยู่เมืองไทยเนาะตอนเด็กๆเราก็ไปเรียนที่อำเภอก็จะมีรถมารับมาส่งนะคะ ไปเรียนที่อำเภอ ก็ไกลมากจำไม่ได้อะ30 กิโลมั้งแต่30 กิโลมีรถมารับมาส่งไปโรงเรียนนะคะ ก็ต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็มีรถมารับแล้วก็ไปโรงเรียน แล้วเห็นไหมคะ คิมชอบจับผมตัวเอง คือคิมเป็นคนที่ชอบผมยาวแล้วก็ผมตรงมาก แล้วมีปฏิญาณกับตัวเองว่า คิมจะไม่ตัดผมสั้นนะคะ เพราะว่าตอนมีความทรงจำตอนสมัยเด็กๆ คือไปโรงเรียนนะคะ แล้วเราต้องตัดผมสั้นมาก สมัยก่อนสมัยคิมเป็นนักเรียนมต้นมปลายนะคะ คือกฎของที่โรงเรียนก็คือคุณต้องตัดผมให้ถึงติ่งหูนะคะ คือกฎของเขาคือติ่งหู กระโปรงก็ประมาณหัวเข่านะคะ ใส่ให้เรียบร้อยทุกอย่างถ้าใครเดินไปเข้าโรงเรียนแล้วผมยาวเกินไป อาจารย์ผู้ปกครองก็จะตัดให้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นแบบฝั่งหนึ่งสั้นฝั่งหนึ่งยาวเราก็จะอายเพื่อนมากตอนเด็กๆนะคะ เพื่อแบบไม่ได้ไม่ได้ เราต้องทำให้ทุกอย่างให้มันถูกกฎเพราะไม่งั้นอายเพื่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ แล้ว <laughs> เราก็ยังมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังด้วย เพราะว่าตอนเด็กๆ แม่คิมอ่ะเขาจะเรียนเป็นช่างตัดผมใช่ไหมแล้วเขาเวลาช่างตัดผมเขาตัดผมเขาก็จะเป็นประมาณแบบ จะมีโมเดลจะมีคนมานั่งให้ตัดใช่ไหมแม่ก็ให้เราเป็นโมเดลตลอดเวลาตัดสั้นขึ้นสั้นขึ้นสั้นขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบทรงบ๊อบไปเลย ก็เลยอ๋อแม่ไม่เอาแล้วนะ <laughs> แม่ก็หัวเราะก็แบบยังจะตัดอยู่ค่ะ เพราะว่าหาโมเดลไม่ได้นะคะ ต้องเอาลูกสาวไปตัด แล้วก็สั้นขึ้นสั้นขึ้นสั้นขึ้น แล้วทุกครั้งแม่ตัดผมเราก็จะร้องไห้นะคะ เพราะว่ามันสั้นเกิน เพราะบางทีเวลาผมเรามันยาวประมาณนี้เนาะเกินหูมา เวลาเราตัดถึงหูมันก็เหมือนสั้นมากนะคะ ทุกคนดูสิคะมันจะแบบจากตรงนี้ ยาวไปถึงตรงนู้นก็คือสั้นมากนะคะ แบบเป็นอะไรที่คิมขอเลย หลังจากจบม.6 มา คิมขอว่าคิมจะไม่ตัดผมสั้น อย่างสั้นมากก็คงจะประมาณนี้นะคะ แต่มันจะไม่ตัดสั้นอีกเลย เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบผมยาวแล้วก็แบบ มีประสบการณ์ในการทำผมในการตัดผมสั้น ไม่ชอบผมสั้นเลยนะคะ จะขอไว้ผมยาว ถ้าแก่ตัวมาเหรอ นี่ก็เราคนเรามันก็พูดไม่ค่อยได้เนาะแต่ตอนนี้สำหรับ at the moment ตอนนี้เราขอ ผมยาวแล้วกัน ขอผมยาว แล้วเป็นคนที่ชอบผมยาวตรงๆด้วยนะคะแบบตรงเด๊ะ แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปให้พี่สรินเขายืดผมให้นะคะ แต่ว่ายังหา book วันที่จะไปทำไม่ได้ แต่วันไหนที่ทำนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูให้พี่สุรินยืดผมให้ พี่สุรินเขาเป็นช่างผมนะคะ พี่สาวของคิมเองอยู่ประเทศอังกฤษด้วยกัน เขายืดผมให้ แต่ก่อนคิมก็จะไปทำกับพี่คนไทย แต่ว่าตอนช่วงโควิดพี่เขา ไม่ทำนะคะ แล้วพอหลังๆมาพี่สุรินทร์เขาก็ทำให้ก็เลยแบบ เออ ก็โอเค แต่พี่คนไทยคนที่เราไปทำด้วยเขาทำผมให้เราดีมาก เขาดูแลลูกค้าดีมาก แล้วแบบ ชอบไปทำผมกับเขานะคะ แต่ว่าแบบอีกอย่างคือมันไกลเราต้องตื่นในเช้า แล้วเราเป็นคนที่แบบ busy ทำงานทำอะไรทุกสิ่งอย่าง มันก็เลยทำให้เราแบบ เออ ทำที่บ้านดีกว่าอะไรประมาณ ตอนนี้กำลังเดินทางจะไปช้อปปิ้งนะคะ กำลังนั่งรถไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ไม่ไกลนะคะ ขับรถไปประมาณ 10 กว่านาทีจากที่บ้าน กำลังจะเข้าไปใน ซูเปอร์มาร์เก็ต อะไรนะคะ Say again. นี่นะคะคือของที่เราไปช้อปปิ้งมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นที่เราจะทำโรตีเนอร์กันวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีหมู มีอันนี้ก็หมูนะคะ เป็นกามอนใช่ไหมเนื้อไก่ sweet potato normal potato cauliflower carrot broccoli อันนี้อะไร parsnip อันนี้คิมชอบมากเลยนะคะ ซื้อมาสำหรับตัวเองเลย อันนี้ทำเองได้ค่ะ แต่ว่า ขี้เกียจทำนะคะ ก็เลยซื้อมาเลยเป็นสำเร็จรูปนะคะ เขามีขาย ก็เลยมัน easy สำหรับเรา ก็เลยโอเค จัดไป เราก็ซื้อเค้กมาด้วยนะคะ ดูหน้าตาเค้ก เราก็ซื้อมาด้วยกันทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ
Oh yeah, Luke's
Food today นะคะ with my boys. So with first one.
อร่อยครับ
Yeah, this.
Yum yum. ผม low carb.
Yeah, and another one.
What I walked into. I'm so confused.
<laughs> We're doing a YouTube video.
I wasn't told this. I wasn't told any time.
It's okay. I haven't tell you see. Look, ผมหล่อครับ as well this one you see.
Yeah.
Oh, the boy is very handsome.
Hear that, hear that.
สวัสดีค่ะ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คิมก็ฝากให้เพื่อนๆ ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และก็ติดตาม Subscribe ให้คิมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ